New Say Hello 6 สำหรับชั้นป .6 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม มาเรียนกันต่อนะครับ Flash On English ม .5 นะครับผมเป็นบทที่ 7 แล้วก็เป็น episode ที่ 4 episode สุดท้ายแล้วนะครับนะ เพราะคุณครูจัดเป็น episode ละ 4 เรื่อง 5 เรื่องนะครับ พูดผิดพูดถูก episode ละ 5 เรื่องนะครับนะ แล้วนี่ที่ส่วนที่เหลือ episode 1 2 3 นะครับ ก็ 15 เรื่อง ก็เหลือจาก 15 นะครับคือเรื่องที่ 16 17 18 19 อะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะครับ แต่ละบทก็มาอยู่ใน episode สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเอา หัวเรื่องตรงนี้นะครับนะมาเติมลงไป แต่มาแปลก่อนนะครับนะว่าจะเติมอะไรลงไป อันนี้เติมลงไปแล้วนะครับ ในหน้าก่อนหน้านี้ นะครับ Why did you have to learn to leave school ว่า to leave school นะครับไม่ต้องเสียงสูงนะครับ แปลว่าทำไมเธอถึงต้องออกจากโรงเรียน เขาก็เลยตอบว่า Well, I was really unhappy จริงๆแล้วฉันไม่มีความสุขซะเลยนะ The lessons were too easy for me นั่นก็แปลว่าที่ไปเรียนที่โรงเรียนนั้น บทเรียนต่างๆ ที่คุณครูนำมาสอนนั้นมันง่ายเกินไปสำหรับฉัน ความหมายที่เขาบอกว่าเขาไม่มีความสุขเลย ไม่ได้หมายความว่าเขาออกจากโรงเรียนแล้วเขาทำให้เขาไม่มีความสุขนะครับ คือเขาย้อนกลับไปว่าสาเหตุที่เขาต้องออกจากโรงเรียน เพราะตอนที่ไปเรียนนั้นเขาไม่มีความสุขเลยนะครับ เพราะว่าบทเรียนที่คุณครูนำมาสอนนั้นมันง่ายเกินไป นี่เป็นบทความพิเศษของสำหรับเด็กอัจฉริยะทั้งนั้นเลยนะครับ หมายถึงผู้หญิงคนนี้นะครับนะ เขาก็เลยลาออกเลย And I got bored and misbehave and got into trouble เขาก็เล่าต่อนะครับนะมันง่ายเกินไปและฉันเองนั้นเกิดอาการเบื่อนะครับนะ เพราะว่ามันง่ายฉันรู้เรื่องหมดแล้ว แล้วก็ misbehave ก็คือ มันเป็นพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับก็คือฉันดูแล้วมันไม่เหมาะสมเลยสำหรับฉันนะครับนะ แล้วก็ฉันก็เริ่มมีปัญหา ก็คือปัญหาไม่อยากเรียนนะครับ I had to see a psychologist ฉันจำเป็นที่จะต้องไปพบจิตแพทย์แล้วนะครับนะ Then they told me that I was gifted. They นี่คือจิตแพทย์นะครับนะได้บอกฉันว่าฉัน I was gifted นะครับ ก็คือฉันเป็นคนมีพรสวรรค์นะครับนะเพราะฉันอัจฉริยะนั่นเองนะครับนะ The psychologist ให้อ่านว่า psychologist นะครับตัว P ไม่ต้องออกเสียงนะครับนะอย่าอ่านเป็น pitch นะครับนะให้อ่านเป็น psy ตัว P ไม่ต้องอ่าน นักจิตแพทย์นักจิตวิทยานะครับนะเอาเป็นว่านักจิตวิทยาตัวทีนะครับ psychologist นะจิตแพทย์นะครับ จิตวิทยา said นะครับพูดว่า they should have known earlier. They should have known earlier นั่นก็หมายความว่า they นี่คือ ทันตแพทย์ไอ้แหมคุณครูทำไมพูดผิดพูดถูก นักจิตวิทยานะครับควรที่จะรู้นะครับปัญหาเหล่านี้ก่อนหน้านี้แล้วนะ คือปัญหาเด็กที่อัจฉริยะนะครับนะที่เบื่อไม่อยากเรียนนะครับ เพราะมันง่ายเกินไป ผู้สัมภาษณ์ก็เลยถามว่า Do you have friends? เธอมีเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า I am at Montessori school and I have got lots of friends. ฉันเรียนที่โรงเรียน Montessori นะครับ แล้วก็มีเพื่อนมากมายนะครับ เหมือนกับเด็กทั่วๆไปนั่นแหละ Here everyone is like me. แต่ทุกๆคนที่นี่นะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับฉันนะครับนะก็คืออัจฉริยะ Nobody thinks I am special และก็ไม่มีใครคิดนะครับว่าฉันเป็นเด็กพิเศษอยู่คนเดียว แต่ว่าเด็กพิเศษนี่ไม่ได้เด็กปัญญาอ่อนนะครับ ความหมายก็คือเด็กอัจฉริยะ We are just ordinary kids นะครับ เพียงแต่เราเป็นเด็กที่ ธรรมดานะครับนะ ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ We are just ordinary kids นะธรรมดาเหมือนเด็กทั่วๆไปนั่นแหละ We have to make our beds นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องจัดเตียงนอนนะครับนะ And we like playing computer game เราก็ชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ด้วยเหมือนกับเด็กทั่วไป เพียงแต่ สมองของเรามันอาจจะเก่งไปกว่าเด็กธรรมดาแค่นั้นเองนะครับ ความหมายคุณครูอธิบายเพิ่ม ผู้สัมภาษณ์ก็เลยถามว่า Do you have to work hard? เธอจำเป็นที่จะต้องเรียนอย่างหนักไหมกับว่า work hard ในนี้ไม่ได้แปลว่าทำงานนะครับ แปลว่าเรียนอย่างหนักไหม เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า Here we can choose what we want to study. ที่นี่นะครับนะเขามีให้เลือกนะครับนะว่าเราจะเลือกเรียนอะไร We don't have to study anything we aren't interested in. และถ้าสิ่งไหนที่เราไม่สนใจนะครับ เราไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องเรียน I love math and foreign language. ส่วนฉันเองนั้นนะครับ ชอบวิชาคณิตศาสตร์ และก็ชอบวิชาภาษาต่างประเทศ ตรงนี้นะครับเฉลยเลยนะครับ ตรงนี้ให้ใส่ว่า Jenny story นะครับนะก็คือเรื่องราวของเจนนี่นะครับนะเอาคำว่า Jenny story มาใส่ตรงนี้ แล้วก็เหลือตัวเดียวคือนะครับนะคำถามก็ถามว่า What the psychologist say? แล้วนักจิตวิทยาเหล่านั้นได้ให้คำแนะนำว่าอย่างไรบ้างนะครับ เอามาใส่หลังเลข3เจนนี่ก็เลยตอบว่า well, firstly นะครับ ประการแรกนั้นนะครับนะ นักจิตวิทยาพูดว่า gift children นะครับคำว่า gift children นะครับ ไม่ได้แปลว่าเด็กๆที่เป็นของขวัญนะครับนะ แต่แปลว่าเด็กๆที่มีพรสวรรค์ นะครับ เด็กๆที่มีพรสวรรค์นะครับ should enjoy what they are doing ควรที่จะสนุกสนานนะครับนะกับสิ่งที่เขากำลังกระทำ When a child has a special strength or talent, you should encourage them but not push them. นั่นก็คือก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับคนทั่วๆไปนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าลูกของท่านนั้นเป็นเด็กที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ มีความสามารถเป็นพิเศษนะครับ คือมีความเป็นอัจฉริยะนั่นเองนะครับ คุณควรที่จะให้กำลังใจพวกเขานะครับ encourage แต่พร้อมกันนั้นคุณก็ไม่ควรที่จะกดดันนะครับ พวกเขานะครับ push ในที่นี้ผลักก็คือไม่ควรกดดันพวกเขา ตามหัวเรื่องที่ได้แปลไว้นะครับนะที่เขาเกริ่นเป็นเขียนเป็นหัวเรื่องเอาไว้ In addition นะครับ หมายความว่านอกจากนั้นแล้วนะครับนะ นอกจากนั้นแล้วก็คือ it is important that มันเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกินว่า they do things other kids do พวกเขาก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่เด็กทั่วๆไปทำนั่นแหละ like เช่น เล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ หรือเล่นวิดีโอเกมเป็นต้น เป็นนั้นว่าจบเนื้อเรื่องของเจนนี่ ดังนั้นเรามาเติมคำถามลงไปในข้อที่ 2 นี้กันเลยนะครับผมนั่นก็คือ now read the article again ให้อ่านเนื้อเรื่องเมื่อกี้อีกทีหนึ่งแล้วก็มาตอบคำถาม Tom didn't have to ทอมไม่จำเป็นต้องอะไรครับ ไม่จำเป็นต้อง work hard นะครับ ตรงนี้ตอบว่า work hard work นะครับ และเว้นวรรค hard คือไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนให้หนัก เพราะเขาอัจฉริยะ Tom won't have to ทอมไม่จำเป็นที่จะต้อง live in the university นะครับ accommodation นะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่าอาจจะยาวนิดหนึ่งนะ didn't won't have to นะครับ ก็คือ will not have to นั่นเอง ไม่ต้องอะไรครับ live ครับ live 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 ที่ไหนครับอาศัยอยู่ in นะครับ in ที่ไหนครับ the university นะครับ accommodation นะครับ ก็แปลว่าหอพักนักศึกษานะครับ หอพักนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ข้อที่สามครับ Jenny had to see เจนนี่นะครับจำเป็นที่จะต้องไปพบใครครับ a psychologist นะครับ พบตรงนี้ใส่ a psychologist นี่มีตัว p นำหน้านะครับ แต่ไม่ต้องออกเสียง sy นะครับ อ่านว่า psy cho นะครับ อ่านว่าโค แล้วก็ lo นะครับ อ่านว่า lo gist นะครับ อ่านว่า gist a psychologist นะครับ ข้อที่สี่ครับ Jenny has to Jenny had to อะไรครับ make her bed นะครับนะตรงนี้ make her bed make make her her bed bed แปลว่าจัดเตียงให้เรียบร้อยนะครับนะตื่นนอนตอนเช้าก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไป Children at Jenny School เด็กๆที่อยู่โรงเรียนของเจนนี่นะครับ don't have to ไม่จำเป็นที่จะต้อง ตรงนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับนะ study anything ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเรียนอะไรมากมายเลยนะครับนะ study S T U U S T U D Y A N Y นะครับ any T H I N G anything they aren't interested in นะครับ T H E Y they aren't interested in นั่นคือไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนในสิ่งที่เขาไม่สนใจนะครับ เขาไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนนะครับ เรียนเฉพาะวิชาที่สนใจ ดังนั้นตรงนี้นะครับให้เติมยาวนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวนักเรียนม.5 คงเขียนถูกนะครับ ให้ตอบว่า study anything anything T H I N G นะครับนะ anything they aren't interested in นะครับ ไปข้อที่6ครับ gifted children นะครับ เด็กๆที่มีพรสวรรค์นะครับ should อะไรครับ should enjoy นะครับให้ใส่ก็ enjoy เด็กๆที่มีพรสวรรค์ควรที่จะมีความสนุกสนานนะครับ สนุกสนานในอะไรครับ what they are doing what they are doing แปลว่าในสิ่งที่พวกเขากำลังกระทำนะครับนะ what ไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับ ตอบอย่างเดียวก็ได้ครับสั้นๆเลย Gifted children should enjoy what they are doing จบเลยแค่นั้นก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่3ครับ ให้เขียน 6 ประโยคนะครับนะเกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง Use this word นะครับ to help you remember to use linker อย่าลืมนะครับใช้ตัวเชื่อมด้วยคำว่าตัวเชื่อมก็มีคำว่า although นะครับ ถึงแม้กระนั้นก็ตาม but แต่ว่า because ก็เพราะว่า so ดังนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ I have to นะครับให้เขียนกี่ประโยคนะ6ประโยค ตรงนี้ไม่มีตัวอย่างให้นะครับ เอาเป็นว่าคุณครูบอกให้สดๆก็ได้นะครับ I have to ฉันจำเป็นต้อง I have to get up early นะครับ ฉันต้องตื่นตั้งแต่เช้า because ก็ได้นะครับ because เพราะว่า I must go to school on time เพราะว่าฉันต้องไปโรงเรียนให้ตรงเวลาให้ทันเวลา ประมาณนี้นะครับนะนักเรียนแล้วแต่นักเรียนจะแต่งนะครับเดี๋ยวคุณครูแต่งให้ดูสดๆนะครับ หรือ I don't have to ก็ได้นะครับ I don't have to wash the dishes นะครับ ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องล้างจาน เพราะอะไรก็บอกไป so ดังนั้นนะครับ so ดังนั้น I must tidy my room แต่ฉันจำเป็นที่จะต้องจัดห้องนอนของฉันให้เรียบร้อยอะไรเหล่านี้นะครับนะให้ใช้คำเหล่านี้เชื่อมด้วย ตัวอย่างแค่นี้น่าจะได้นะครับนะลูกนักเรียนนอกนั้นนักเรียนลองแต่งเองดูนะครับนะ6ประโยค ทีนี้เรามาฟังคลิปเสียงนะครับแหมคุณครู
Workbook, Unit 7. Listening.
Exercise 4.
What things do you have to do that you hate, Ryan?
A lot of things. I have to make my bed and wash the dishes. I also have to get up at 7 every day. I hate that. I don't have to cook. Mom always does that.
How about you, Lila? Well, I make my own bed, but I think that's normal. Let's see. I hate vacuuming. It's really boring. I have to do that every day. I don't have to wash up, though. That's my brother Carl's job. Luca, do you have to help in the house?
I don't have to do housework. Marlene does that. She comes twice a week. I'm quite tidy, so I like tidying my room myself. The only thing I really have to do is wash the dishes after meals. Oh, I have to study hard. My mum and dad think that's the most important thing.
ให้นักเรียนฟังคลิปเสียงพอฟังคลิปเสียงเสร็จก็มาสรุปได้ดังนี้นะครับ ว่าไรอันนั้นจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งเหล่านี้ และไรอันไม่จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งเหล่านี้ตามคลิปเสียงนะครับ ก็แปลให้เลยนะครับ ดังนั้นไรอันก็คือจำเป็นที่จะต้อง make his bed นะครับนะจัดเตียงให้เรียบร้อย wash the dishes นะครับล้างจาน get up at 6 นะครับ at 7 ตื่นนอน7โมงเช้า สิ่งที่ไรอันไม่ต้องทำนะครับ คือไม่ต้องทำกับข้าวนะครับ ไม่ต้องปรุงอาหาร ส่วนไลล่านะครับนะจำเป็นที่จะต้อง make her bed นะครับ จัดเตียงให้เรียบร้อยนะครับ ตื่นนอนแล้ว do the vacuuming นะครับนะดูดฝุ่น สิ่งที่ ไลล่าไม่ต้องทำนะครับ ก็คือล้างจาน นะครับ wash up นี่มีความหมายสองอย่างนะครับนะคือล้างจานก็ได้หรือทำความสะอาด สิ่งต่างๆนะครับนะ ลูค่านะครับ wash the dishes นะครับจำเป็นที่จะต้องล้างจานนะครับ study hard จำเป็นที่จะต้องเรียน <coughs> ต่อไปครับ แต่สิ่งที่ ลูค่าไม่ต้องทำนะครับ ก็คือ do the housework งานบ้านต่างๆนะครับไลล่าไม่ต้องทำเลย นะครับ ตามคลิปเสียง แปลว่าจบบทที่ 7 แล้วก็จบ EP 4 ก็เท่ากับว่าจบบทที่ 7 แล้วไปต่อบทที่ 8 เดี๋ยวคุณครูไลฟ์สดบันทึกบทที่ 8 อีกสักบทหนึ่งนะครับนะ เพราะสัญญา
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกระผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ